กิดความคิดที่จะทำวิดีโอตอนนี้ขึ้นมาตั้งแต่ที่ได้ฟังบรรยายการคาดการณ์สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของอาจารย์ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจนจบ ผมสำนึกได้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่ The Move และคุณผู้ชมทุกท่านที่เป็นทีมงาน The Move สามารถช่วยกันได้ครับซึ่งผมขออนุญาตรบกวนเวลาอันมีค่าของคุณผู้ชมแค่สองนาทีแรกก็พอนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นตัวชี้ชะตาประเทศของเราในวันที่สิบห้าเมษายนที่จะถึงนี้เอาละครับเนื้อหาทั้งหมดที่ผมเอามาสรุปให้ฟังนั้นอ้างอิงจากวิดีโอการบรรยายทั้งหมดของอาจารย์ประสิทธิ์นะครับทว่าผมขออนุญาตเล่าเฉพาะเนื้อหาที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปจำเป็นต้องรู้และวิธีการรับมือทั้งหมดบนพื้นฐานของความตระหนักตื่นตัวและเห็นความสำคัญของสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าพวกเราไม่ช่วยกันสิ่งแรกที่อาจารย์บรรยายให้ฟังก็คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ประเทศไทยมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดมากขึ้นนั้นมาจากสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับได้แก่ผับและก็สนามมวยตามข่าวที่ทุกคนนั้นทราบดีทีนี้เมื่อมีจำนวนที่มากขึ้นมันจึงนำไปสู่เกณฑ์การแบ่งกลุ่มและว่าไทยนั้นมีโอกาสที่จะเป็นกลุ่มไหนระหว่างประเทศที่คุมอยู่หรือไม่สามารถควบคุมการระบาดของโรคได้ซึ่งมันมีวิธีการวัดหรือว่าเกณฑ์ที่สามารถบ่งบอกได้จากกราฟอันนี้ครับนั่นก็คือกลุ่มประเทศที่คุมได้จะมีจำนวนผู้ที่ตรวจพบเชื้อโควิดจากร้อยคนแรกไปสู่คนที่สองร้อยในระยะเวลาห้าวันในทางกลับกันกลุ่มประเทศที่ควบคุมไม่ได้จะใช้เวลาแค่สามวันเท่านั้นซึ่งถ้าพิจารณาจากกราฟไทยนั้นอยู่ที่ สามจุดห้า วันครับในวงเล็บที่ว่าการตรวจผลโควิดนั้นพูดง่ายๆว่าจะมีสองขั้นก็ได้ขั้นแรกก็คือการตรวจเบื้องต้นและก็ขั้นที่สองจะเป็นการตรวจยืนยันซึ่งของไทยจะต้องรอผลประมาณหนึ่งวันครับดังนั้นสรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือไทยจัดอยู่ในกลุ่มที่มีโอกาสจะคุมไม่อยู่แบบเดียวกับประเทศในฝั่งยุโรปถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนับจากนี้ ทีนี้ถ้าเราเอากราฟดังกล่าวไปประมาณการต่อซึ่งต้องบอกว่าข้อมูลของกราฟนั้นอ้างอิงตามจริงจากประเทศที่คุมไม่อยู่นะครับเช่นอิตาลีจีนหรือว่าเยอรมนีโดยเอาสัดส่วนมาปรับให้เข้ากับจำนวนประชากรของไทยอาจารย์อธิบายไว้ว่าเรามีคนที่ตรวจเจอโควิดครบหนึ่งร้อยสิบสี่คนเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาครับดังนั้นถ้าดูจากกราฟที่สรุปข้อมูลทั้งหมดมาให้อัตราการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แบบสะสมในทุกๆวันซึ่งในสามสิบวันข้างหน้าหรือว่าก็คือวันที่สิบห้าเมษายนประเทศไทยจะมีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น สามแสนห้าหมื่น คนครับในวงเล็บและดอกจันโตๆย้ำอีกทีว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยตัวเลขนี้จะมาแน่ๆถ้าใช้ข้อมูลจากกราฟดังกล่าวในการอ้างอิงและนี่คือสองนาทีแรกที่ผมขอคุณผู้ชมนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ต่อว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันต่อได้เลยครับ ดังนั้นเป้าหมายและภารกิจที่เราประชาชนชาวไทยทั้งหมดที่ต้องทำก็คือการทำให้อัตราผู้ที่ติดเชื้อโควิดรายใหม่เพิ่มขึ้นจากเดิม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งจะทำให้วันที่สิบห้าเมษายนเราจะมีคนที่ติดเชื้อโควิดลดลงเหลือ สองหมื่นสี่พัน รายคำถามก็คือแล้วนอกจากตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อที่ลดลงแล้วมันยังส่งผลอะไรอีกบ้างคำตอบสรุปเอาไว้ในสไลด์หน้านี้ครับนั่นก็คือจากการเก็บข้อมูลโรคมาตลอดที่มีการระบาดเราสามารถประมาณการได้ว่าคนที่ติดเชื้อจะเป็นกลุ่มที่มีอาการจนต้องนอนโรงพยาบาลจำนวนกี่คนหรือจะมีผู้ป่วยหนักที่ต้องได้รับการรักษาในห้อง ไอ ซี ยู กี่คน และก็สุดท้ายจำนวนผู้เสียชีวิตจะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมดซึ่งถ้าตัวเลขในวันที่สิบห้าเมษายนไปจบที่ สามแสนห้าหมื่น วันนั้นเราจะมีคนไข้ที่ต้องแอดมิด ห้าหมื่นสองพัน คนครับแล้วก็มีคนไข้หนักที่ต้องนอน ไอ ซี ยู หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน และก็เสียชีวิตอีก เจ็ดพันสามสิบเก้า คน ในทางกลับกันถ้าเราทำให้การติดเชื้อในคนไข้ New Case ลดลงเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ตอนนั้นเราจะต้องมีคนไข้ที่ต้องแอดมิด สามพันหกร้อย คนนะครับ ผู้ป่วยหนัก หนึ่งพันสองร้อย คน แล้วก็จะมีเสียชีวิตอีกเกือบๆ ห้าร้อย ซึ่งศักยภาพเตียงและบุคลากรทางการแพทย์ในกรณีหลังนั้นยังเพียงพอกับคนไข้ที่จะเกิดอยู่ โดยเหตุผลเรื่องความเพียงพอของทรัพยากรที่เรามีเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะถ้าเกิดสถานการณ์ในแบบแรกเมื่อไหร่เตียงจะไม่พอครับ แล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์โรงพยาบาลสนามจะตามมาแน่นอน ในความหมายก็คือผู้ป่วยส่วนหนึ่งจะต้องได้รับการรักษาในสถานที่ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลอย่างเต็มรูปแบบ แต่อาจจะเป็นอาคารเฉพาะกิจ หรือแม้แต่สถานที่ที่ใช้ชั่วคราวอื่นๆ แน่นอนว่าแพทย์และก็พยาบาลก็จะไม่พอด้วยเช่นกัน มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพชัดขึ้นมานะครับว่าโควิด สิบเก้า นั้นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ เพราะผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่จะไม่แสดงอาการแต่ก็ยังสามารถแพร่เชื้อได้ ฉะนั้นณเวลาปัจจุบันเราคงบอกไม่ได้ชัดเจนแล้วล่ะครับว่าใครติดเชื้อแล้วบ้าง เพราะมันไม่เหมือนกับช่วงที่โรคเข้ามาใหม่ๆที่เราสามารถระบุได้ว่ากลุ่มเสี่ยงเป็นใคร เดินทางมาจากประเทศที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อหรือเปล่า ทว่าอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีทางออกและมีทางยับยั้งเอาไว้ได้อยู่ถ้าพวกเราคนไทยทุกคนช่วยกัน ซึ่งผมขออนุญาตสรุปให้ฟังดังนี้ครับหลักการของการยับยั้งโควิดนั้นนิยามเป็นประโยคสั้นๆได้ว่าโรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าคนไม่ติดต่อกัน หรือว่าติดต่อให้ห่างและมีการป้องกันที่เหมาะสม ซึ่งวิธีการที่ว่าก็คือหลักของ Social Distancing แล้วก็ Shelter in Place พูดแบบรวมๆก็คือเน้นให้คนอยู่ที่บ้านไม่เดินทางโดยไม่จำเป็น เพราะการติดเชื้อจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีคนเข้าไปรวมกันเยอะๆในสถานที่ต่างๆ เช่นผับ ห้าง โรงหนัง ห้องประชุม หรือว่าแม้แต่ขนส่งมวลชนต่างๆนะครับ เช่นรถไฟฟ้ารถตู้รถเมล์ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้เช่นกันครับ แต่ต้องย้ำก่อนว่ากรณีนี้เราใช้กับประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้ทำงานเพื่อสาธารณะนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเพื่อสาธารณชนอยู่เช่นโรงพยาบาล ตำรวจ หน่วยงานภาครัฐต่างๆเหล่านั้น ผมคิดว่าเขาคงมีมาตรการและก็แนวทางปฏิบัติอีกแบบ เพื่อให้ยังสามารถดำเนินการต่อได้ เช่นการแบ่งกลุ่มกันทำงานเป็นต้น ทีนี้หลักการของ Social Distancing ที่เราจะเอามาประยุกต์ใช้เพิ่มเติมนั้นมาจากองค์ความรู้เรื่องของการแพร่กระจายเชื้อที่ว่าปกติแล้วคนธรรมดาพูดคุยกันจะมีละอองน้ำลายประมาณ สามพัน ละอองที่มีขนาดไม่เกิน ห้า ไมครอน กระเด็นออกไปในระยะ หนึ่ง เมตรเสมอ ฉะนั้นถ้าจำเป็นจะต้องออกจากบ้านสิ่งแรกที่ควรทำก็คือการเว้นระยะห่างให้ได้ประมาณ สอง เมตรขึ้นไปกับคนอื่นๆ และ สอง ก็คือใส่แมสป้องกันเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าหน้ากากอนามัยเราก็ต้องเปลี่ยนให้เหมาะสมตามประเภท และก็จำนวนครั้งที่ออกจากบ้าน เช่นถ้าออกจากบ้านไปซื้อของวันละครั้งก็ให้เปลี่ยนทุกวัน หรือถ้าเป็นแบบผ้าก็ควรจะซักทุกวันเป็นต้น ทีนี้เรื่องหน้ากากไม่พอทางอาจารย์หมอก็แนะนำว่าวิธีประหยัดหน้ากากได้ดีที่สุดก็คือการงดออกจากบ้านครับ เพราะถ้าคนในครอบครัวไม่มีใครติดเชื้อ และก็ไม่มีใครออกไปรับเชื้อมาเพิ่ม เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้หน้ากากอนามัยภายในบ้านอยู่แล้ว ยกเว้นก็แค่มีคนมาส่งของ หรือว่าช่วงที่เราจะต้องออกไปจับจ่าย ซึ่งถ้าจำกัดและบริหารเวลาดีๆก็ไม่จำเป็นจะต้องออกทุกวันก็ได้ครับ เช่น สาม วันหรือว่า ห้า วันครั้ง หรือว่าอาจจะสัปดาห์ละวันก็ได้ ที่สำคัญก็คือถ้าออกไปข้างนอกก็อย่าลืมหลักของ Social Distancing เสมอครับ จำง่ายๆว่าสองสอก็ได้นะครับ สอแรกก็คือสวมหน้ากากอนามัย สอที่สองก็คือ สอง เมตรนั่นเองดังนั้นผมอยากให้คุณผู้ชมพึงตระหนักเอาไว้เสมอนะครับว่าการออกจากบ้านในช่วงที่เราก่อนออกไปเราอาจจะยังไม่ได้ติดเชื้อ แต่ถ้าเราไปคุยกับคนที่ไม่รู้จักหรือว่าไปสัมผัสสารคัดหลั่งต่างๆโดยไม่ระวังเราอาจจะเป็นคนที่นำพาเชื้อโควิดเข้ามาสู่บ้านและก็ครอบครัวของเราก็ได้ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมเรื่อง social distancing กันด้วยนะครับรวมไปถึงการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่สัมผัสกับสิ่งของนอกบ้าน นอกจากนั้นคุณผู้ชมที่ไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลก็ควรจะแจ้งกับเจ้าหน้าที่เสมอว่ามีประวัติเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือไม่เพื่ออย่างน้อยทางเจ้าหน้าที่จะได้ให้การดูแลที่เหมาะสมที่สุดและเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อให้กับแพทย์และก็พยาบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคนอื่นๆที่มีอยู่อย่างจำกัดอีกด้วยนั่นเอง เอาละครับสุดท้ายอาจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์ก็สรุปในช่วงท้ายนะครับว่าถ้าคนไทยทั้งหมดช่วยกันทำตามแนวทางดังกล่าวเราจะมาวัดผลกันอีกทีกันที่ สี่ถึงหก สัปดาห์ข้างหน้าครับว่าจำนวนผู้ที่ตรวจพบเชื้อจะมีแนวโน้มที่ลดลงมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าพวกเราช่วยกันอาจารย์คาดว่าในท้ายสุดสถานการณ์การระบาดโควิดจะหยุดได้ในช่วง หกถึงเก้า เดือนซึ่งหลังจากช่วง สี่ถึงหก สัปดาห์ไปแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเบาลงขึ้นไปเรื่อยๆก็เอาเป็นว่า The Move ก็มาให้ข้อมูลและก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับตอนนี้จะมาโทษว่าใครผิดหรือถูกก็คงจะไม่มีประโยชน์แต่เราคนไทยทุกคนต้องช่วยกันทำตามแนวทางที่ได้แจ้งไปนะครับซึ่งเรานิดนึงละกันนะครับว่าการที่ผมมาทำวิดีโอนี้มันเป็นความรู้สึกรับผิดชอบอย่างหนึ่งของผมในฐานะที่เคยอยู่ในการทำงานในวงการแพทย์มาเกือบสิบปีซึ่งผมก็คิดว่าวิดีโอ episode นี้น่าจะเป็นวิดีโอที่มีคุณค่ามากที่สุดตั้งแต่ที่ผมได้ตัดสินใจทำช่องมาเลยก็ได้และผมก็อยากจะมาเชิญชวนคุณผู้ชมให้ช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลที่อาจารย์ประสิทธิ์บรรยายให้ฟังอาจจะเป็นวิดีโอของทางศิริราชตัวต้นฉบับเลยก็ได้นะครับหรือจะเป็นวิดีโอนี้ของ The Move ก็ได้หรือว่าทางเพื่อนๆพี่น้องวงการยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆที่ผ่านมาเห็นวิดีโอนี้จะเอาข้อมูลของผมไปทำต่อในแบบตัวเองหรือว่าจะดูดวิดีโอนี้ไปลงในช่องทางของตัวเองเลยก็จัดไปได้เลยครับผมไม่หวงเลยแค่รู้สึกว่านาทีนี้นี่คือสิ่งที่ผมจะช่วยได้ยังไงก็ฝากทุกๆคนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการปฏิบัติตัวในแบบ Social Distancing โรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าคนไม่ติดต่อกันหรือว่าติดต่อให้ห่างแล้วก็มีการป้องกันที่เหมาะสมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าแล้วเราจะผ่านโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับ